Test one two one two
โอ้ สักแก้วไหม
มีคนมาถ่ายซะด้วย
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชมสถานที่พร้อมทั้งหาด ตอนนี้จะทันไม่ในพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว คุณลุงบอกว่าหมีทะเลก็มา กินแล้วอร่อยก็ไปบอกต่อครับ คือมารีวิวที่นี่ไปแล้วนะครับ พักอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าครับ
อยู่แหลมฉบังครับ
โอ้ยบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงครับ ถือว่าเข้ามาบรรยากาศดีมากครับเย็น มีห้องน้ำด้วยนะครับ ถ้าใครฉุกเฉินด่วนๆเข้าห้องน้ำได้นะ ที่จอดรถกว้างเลย จะมีบริการจอดด้วยนะครับ เป็นย่านที่เรียกว่าหาด กระทิงลายเนาะ จะมารีวิวหาดกระทิงลาย เป็นหาดลับมันก็เนอะบางคนก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่นี่มีนะครับ ก็จะเป็นหาดที่ยาวไปถึงโรงแรมชนจันทร์เลย ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ เราขับมาจากตรงถนนหลักสุขุมวิทนะครับ ก็เข้ามาตรง มันมีทางเข้าหลายทางครับ ตั้งแต่ตรงที่เป็นจุดเลี้ยวตรง Fly Now หรือว่าตรงโรงแรมชนจันทร์นะครับสองสามซอยเลย แล้วก็มาถึงซอยสุดท้าย จะอยู่ตรงบริเวณที่เป็นใกล้ๆกับวัดจิตภาวัน เราจะสังเกตเห็นแท้งน้ำประปาใหญ่ๆที่ทำเป็นรูปรูปบาตรนะครับ เราก็เตรียมเลี้ยวได้เลย เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีทางเข้าไปสุด อันนั้นจะมีที่จอดรถโซนหนึ่งแต่ว่ามันจับพื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ว่างครับ ก็เลยวนกลับมามาจอดตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมบริเวณที่ นั่งชิลครับ เดี๋ยวเราเข้ามาในโซนของของกินก่อนดีกว่า หลบเสียงเพลงครับ เสื้อผ้าของใช้เผื่อบางคนอยากลงเล่นน้ำ เพราะว่าตรงด้านหน้าจะมีหาดนะครับ โอ้ อันนี้เพลงดังมากครับ จะเข้าลิขสิทธิ์หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เอาจากมาล่ามาล่า โอ้โห นี่ครับ พร้อมปิ้งย่างพร้อมทอดเลยครับ ไม้ละสิบบาทแค่นั้นเองครับ สิบแถมสอง ไม่แถมหนึ่งอะ <laughs> ใจถึงใจถึง <laughs> มาล่าสิบแถมสองครับ นี่มาชิมกันครับเนี่ย ตรงมุมนี้เลย สองมาดูร้านนี้ มีเกี๊ยวไหนมีเกี๊ยว นี่เราจะผ่านร้านนี้ไม่ได้ครับ บอกว่าห้ามผ่านห้ามผ่านร้านเรา เกี๊ยวทอดครับไม้ละสิบมีแถมไหม <laughs> ไม่น้อยหน้ากันนะ <laughs> เนี่ยมีเกี๊ยวครับ จะเป็นอาหารที่เหมาะกับที่นี่มากครับบรรยากาศ อ่าไหนๆก็ YouTube ชื่อ suntolaos ครับ suntolaos เราก็จะแบบประชาสัมพันธ์ช่องตัวเองหน่อย เดี๋ยวเราหาเราหา เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ก่อน กดให้เลยครับ กด sub กดกระดิ่งไปเลยครับ อ่า นี่ครับ อ่า จะเป็นช่องที่รีวิวแหล่งท่องเที่ยวนี่เนี่ยนะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเอาคนสวยๆประกอบฉากวิดีโอด้วยนะครับ อย่าลืมมาชิมครับตรงนี้ได้เลยนี่ ไม่มีชื่อร้านด้วยนะ ร้านชื่อว่ามาล่า
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเอง
<laughs> อ่า โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อท่านผู้ชม
พี่ระวังลืมไม้นะ
ไม่พี่ก็แกล้งขนาดพี่แกล้งเดี๋ยวจะมาเอาคืนทีหลัง
เอา
อ้าวไปต่อตรงนี้ก็จะมีเป็นปลาดิบอะไรเนี่ยยำ ปูดองปูดองครับแมงกะพรุนลวกจิ้มนะครับเนี่ยตามนี้เลย นี่หอยครับหอยสดๆใหม่ๆเลยครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะดูฝั่งไหนดีครับเป็นฝั่งซ้ายไปก่อนดีกว่า นี่ก็จะอาหาร หลากหลายเมนูครับไข่เจียวก็มีครับไม่ต้องเตรียมมาซื้อที่นี่ไปนั่งทานที่หาดได้เลยนะครับ ส้มตำศรีสะเกษ แม่นแล้วโอ้คนบ้านเฮานะครับ นี่ครับมีบ้านเฮาครับมีมีเนี่ยมี มีโคราชครับเหมาะกับส้มตำนี่เนาะ โอ้ยบอกเลยว่าไม่ต้องขนของมาครับมาซื้อที่นี่ไปนั่งกินเลยครับท่านผู้ชม อ่าบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ซื้อง่ายอ่าอันนี้จะมีบริการ เช่าเช่าผืนละเท่าไหร่ครับ ถ้าใครไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มามาตรงนี้ครับณจุดจุดนี้เลย เช่าเสร็จแล้วก็ซื้อลูกชิ้นทอดไปด้วยครับ <laughs> โอ้โหนี่แต่ละร้านจัดโปรโมชั่นกันยกใหญ่ครับซื้อห้าไม้แถม หนึ่งไม้แล้วก็ซื้อสิบไม้แถมไปเลยสามไม้ครับ จัดไปจัดไปครับ ร้านลุงเอกครับร้านลุงเอกโหนี่หมอครับก็เอาไปนั่งริมหาด แบบว่ากินสบายๆเลยครับเนี่ยมีหลากหลายอย่างเลย นี่ครับ ผลไม้ก็พร้อม ครบทุกเมนูครับขอบอกเลยว่าเป็นตลาดที่พร้อมเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปต่อเดินไปต่อ อันนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์มาขออนุญาตถ่ายรีวิวสถานที่ได้ไหมครับ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
ครับ นี่ท่านผู้ชม เราจะถ่ายไปก่อนแล้วก็ไปขออนุญาตของเจ้าของสถานที่ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็จะลบนะครับ <laughs> ถ้าอนุญาตเราก็จะดำเนินต่อนะครับ ตรงนี้มาดูกันเลยครับก็จะเป็นบริเวณที่นั่งชิลมากครับท่านผู้ชม มีโต๊ะเก้าอี้พร้อมให้นั่งแล้วก็ฟังดนตรีไป แบบชิลๆสบายๆครับ จะมีดนตรีที่เปิดให้ฟังประกอบไปตลอดนะครับวันนี้หรือมีการแสดงสดด้วย อ๋อสวัสดีครับขออนุญาตนิดนึงได้ไหมครับ ก็จะมาถ่ายทำรีวิวสถานที่เป็นหาดแล้วก็พูดถึงตรงนี้ด้วยครับว่ามีบริการตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ย
ได้ครับเต็มตามสบาย
ได้ ได้เนาะ
ได้
จะมีการแสดงดนตรีสดด้วยนะครับบางช่วงเวลา
Test one two one two.
โอ้ ซื้ออาหารมานั่งทาน
ใช้ชีวิต
ทางเครื่องดื่มก็ได้ครับเครื่องดื่มก็ได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆแล้วกันเนาะ
ฟ้า ช้ามัน แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใคร ดาวบนฟ้าความมาได้ ใครจะร่วมชื่นชม ยามค่ำคืน ยังมองขอบฟ้า เธอ สบตา กับฉันบ้างหรือเปล่ คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ยังคงรักเธอ เธอได้ยินไหม เกินจะนอนคนเดียวฟ้า
วันนี้อาจจะไม่ได้ชมวิวของหาดมากเท่าไหร่นะเราจะโฟกัส ตลาดก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ
กับฉันบ้างหรือเปล่า
นี่เลยร้านตำเผ็ด เอาออกเสียงร้านนิดนึง
ร้านตำเพชค่ะ
<laughs> นี่ครับนี่เผ็ดจริงๆครับออกเสียงต้องออกตามนี้นะครับ
เผ็ดต้องชอช้างสี่ตัวนะ
อ่าครับอ่านี่อันนี้ก็เป็นบาร์บีคิวไม้ละสิบนะครับไส้อั่วกันเลยนะครับ
ได้ยินไหม อยู่แห่งไหน หัวใจ
นี่ครับของกรอบของทอดผลไม้ เพียบพร้อมเลยครับ
ได้ยินไหม
กรอบๆเลยครับ หอมครับหอมทะลุแมสเลยครับเนี่ย
ครับ
โอ้น่าทานมาก
ไส้อ่อนครับ ไส้อ่อนย่าง
ไส้อ่อนย่างโอ้โห นี่ครับมุมนี้ใกล้ๆไปนั่งตรงนั้นเลยครับถือไปเลยหรือไปนั่งที่ริมหาดไปเลยเดินต่อเดินต่อ ขอบอกว่าเป็นตลาดที่อาหารพร้อมแทบทุกอย่างเลยครับ จบครบที่เดียวตรงนี้เลยครับเนี่ย ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หาดกระทิงลายเนาะ ก็ในโซนที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่ก็จะเป็นโซนที่ ศูนย์อาหารนะครับเหมือน food court นะครับที่เราซื้อแล้วก็ไปนั่งทานหรือหยิบไปนั่งตรงริมหาดก็ได้เดี๋ยวจะชมบรรยากาศในริมหาดกันเท่าที่ดูได้ว่าตรงนี้มันก็เริ่มจะมืดแล้ว อ่าอันนี้ก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะครับเป็นหมึกเมาคลื่นนะครับ ยังเห็นขอบฟ้าอยู่ท่านผู้ชมครับ ก็ เป็นพื้นที่สาธารณะครับในบริเวณที่ปูพื้นอย่างนี้ครับจะปูยาวไปถึงโรงแรมชนจันทร์เลยนะครับ แล้วก็ข้างๆริมก็จะเป็นริมหาด เนี่ยก็จะมีสำหรับ ประชาชนทั่วๆไปมานั่งพักผ่อนหย่อนใจอย่างนี้ครับชิลสบาย นี่เลยครับนี่เลย หกโมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วครับ วิวดีมากครับท่านผู้ชม จะให้ดูว่าเข้ามานั่งปิกนิกกันเป็นแบบครอบครัวเลย โอ้โห นี่เพิ่งได้มาดูนะครับ เพิ่งได้มาแบบสำรวจแบบชัดๆเลยนะครับ ก็จะรับลมชมวิว เคยผ่านมาแต่ว่าไม่ได้มาเดินดูจริงจังนะครับ ตรงนี้ได้มาดูแบบจริงจังเลย น้ำขึ้นนะครับ วันนี้น้ำขึ้น มองเห็นพัทยาตรงนู้นนะครับ โรงแรมชนจันทร์นะครับ ที่เราเห็น ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น อ่าวัด อะไรอ่ะที่เขาไปลอยอังคารกันนะครับ ที่จะมีโบสถ์อยู่กลางน้ำที่ รอซ่อมแซมอยู่นะครับ ไกลๆตรงนู้นนะครับ เห็นวิวกันชัดเจนเลย ป่าเราเดินไปต่อ บรรยากาศดีมากครับลมเย็นนะครับ เอาเก้าองเก้าอี้มาตั้งวาง รับประทานมื้อเย็นที่นี่ได้เลยครับ แล้วก็ เรื่องอาหารไม่ต้องห่วงเพราะว่าตรงบริเวณโซนที่เป็น food court นะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตรงโซนศูนย์อาหารมันจะมีร้าน หลากหลายเมนูอาหารนะครับ ที่มาตั้งเรียงรายให้เราได้ซื้อแล้วก็มานั่งทานตรงนี้กันครับ ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มครับที่อยู่ตรงหลังพุ่มไม้นะครับ จะมีเป็นอ่าแสดงอ่าดนตรีสดด้วยนะครับ เป็นเปิดเพลงฟังสบายๆอ่ะมาเดินดูต่อ คนก็เยอะนะครับ คนไทยครับคนไทย ส่วนใหญ่จะคึกคืนตอนวันหยุดแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ครับ ก็จะมาแบบสไตล์นี้ครับ สายแคมปิ้งก็มากันนะครับ รับลมเย็นๆ นี่เลยครับ โอ้นั่งปิกนิกกัน โอ้โห นี่ทำมากินเองเลยครับ นี่เป็นอาหารอะไรครับ อาหารเม็ดนะครับ Golden อะไร Golden Fish ป้อนก็ได้ไหมหรือว่าต้องให้กินเอง
ให้กินเองครับ ถ้าเป็นเจ้าของไม่กัด ถ้าคนอื่นมันกัด
อืมโอ้ยนี่ก็มีครับ นี่มีเยอะเลยครับเนี่ย ไม่ใช่มีแค่ฝั่งนู้นนะครับ <laughs> อันนี้ทำไมพันพันเหมือนกันใช่ไหม คือเราเราเลี้ยงขายหรือว่าไง
เลี้ยงเลี้ยงรักเลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงไว้ดูเฉยๆเนี่ย นึกว่าจะทำแบบเป็นธุรกิจขายนกอะไรด้วย
จะทำก็ได้ครับแต่
มาสายชิลนะครับ สายชิลเลย ตอนนี้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าละ ยังมองพอเห็นลางๆอยู่นะ บางจุดก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีคือเตรียมโคมไฟมาด้วยก็ดีครับ เป็นตะเกียง คือลมเย็นมากๆครับ ถ้ามาคงนั่งได้นานเลยครับเนี่ย มีเครื่องดื่มมานั่งชิลรับลมเย็นๆสบายๆเลยครับ พระอาทิตย์ลงปุ๊บก็เริ่มมืดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ยังเห็นบรรยากาศกันอยู่ว่า อ่านั่งสบายอยู่ เตรียมไฟฉายมาเลยครับ สปอตไลท์เตรียมมาเลยครับ เพราะว่าถ้าใครจะนั่งยาวๆ ยาวๆไปจัดไปแบบนี้เลยครับ โซนนั้นก็จะเป็นร้านอาหาร อ่าเดินย้อนกลับย้อนกลับ อย่างนี้เลย เป็นครั้งแรกที่มารีวิวก็อยากจะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับของทางชลบุรี อ่าปกติกับจะไปรีวิวเกาะล้านใช่ไหมครับวันนี้เราพักเกาะล้านไปก่อน เราก็จะมาชมพื้นที่ที่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแหล่งท่องเที่ยวของชลบุรีอันนี้คือที่หาดกระทิงลายนะครับ ก็เป็นพื้นที่ใกล้ๆครับเดินทางสะดวก ก็จะสลัวสลัวนิดนึงครับตอนนี้บรรยากาศเริ่มจะทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ เนี่ยคนยังนั่งอยู่ครับ ยังนั่งชิลอยู่เรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นสีสันเหมือนเราไปแคมปิ้งครับ บรรยากาศคล้ายๆแคมปิ้งเลยแต่ว่ามาแคมป์ที่ทะเลกันนะครับ เราจะเลือกเอาอุปกรณ์มาเองโต๊ะเก้าอี้หรือ เสื่อมาปูแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้ จิบเบียร์เย็นๆครับรับลมทะเลไปเย็นๆด้วย อ่ะ ชิลไหมครับ ถ้าใครอยากมาก็มาได้ครับ แนะนำเลยเป็นหาดกระทิงลายที่หลายๆคนไม่เคยมาไม่รู้จัก ถ้าเราจะไปนั่งตามร้านอาหารมันมีร้านอาหารใหญ่ๆอยู่ประมาณสามร้านนะครับ บางคนก็จะเริ่มหนาวแล้ว <laughs> ลมพัดมาจะเริ่มหนาวหนาวยัง <laughs> เป็นคนที่นี่หรือเปล่า อาจจะไม่เห็นหน้าเห็นสลัวสลัวครับมันมืดแล้ว ได้อะไรทานหรือยัง มีแค่น้ำนี่นะ <laughs> โอเค โอ้ ตรงนี้เป็นกรุ๊ปใหญ่ครับกรุ๊ปใหญ่ลำโพงเต็มเลยครับจัดเต็มครับลำโพง นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ เตรียมปิ้งย่างเองเลยครับ หรือถ้าอาหารไม่พอก็เดินไปที่ มีอาหารขายพร้อม อยู่ได้นานเลยครับกรุ๊ปนี้เพราะว่ามีไฟใช่ไหม เตรียมอยู่อยู่กี่ทุ่มเนี่ย
ตีสองค่ะ
<laughs> อยู่จนปิดร้านวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มานั่งชิล ยังเรียนอยู่หรือทำงานแล้วครับเนี่ย ทำงานแล้วทำงานแถวๆนี้ใช่ไหมครับ อ่ามาบ่อยกันไหมครับ แหมใกล้ครับชิลบรรยากาศดีแบบนี้แบบที่เราเห็นนี่แหละครับ เราก็นึกบรรยากาศแบบว่าเราไปเขาคงเขาค้อกันแต่เรามาทะเลครับแบบนี้เลย จะมีกางเต็นท์ไหม <laughs> ไม่ขนาดนั้น <laughs> อ่าอย่างนี้ก็เลยครับ ก็คิดว่าหลายคนไม่เคยมานะครับ พัทยาเรามีแหล่งที่มาแคมปิ้งแบบนี้ได้นะครับไม่ต้องเดินทางไปน้ำตกน้ำตกก็ได้ครับมาทะเลแบบนี้กันเลยนะครับ นี่บรรยากาศดีนะครับ ปั๊บมาทางนี้บ้างมาทางนี้บ้าง เริ่มมืดมืดแล้วครับตอนนี้จะเดินไปเรื่อยๆจนถึงสุดทางก็สุดทางมันจะเป็นซอยที่เราเข้ามานั่นแหละครับซึ่งเราเข้ามาแล้วมันไม่มีที่จอดรถ เราก็ย้อนกลับไปเพื่อมาเข้ามาตรงกลางๆซอยเพื่อมาจอดรถนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศชิลแบบนี้ครับชิลจริงครับถ้าเราเอาเก้าอี้เอาโต๊ะมาตั้งรับประทานมื้อเย็นแบบนี้ก็สบายนั่งได้ยาวๆเลยครับ ว่าลมทะเลพัดเย็นมากๆเลยนะครับ ก็จะมีนั่งแบบนี้กัน ถ้าแบบนี้มันก็อยู่ได้ยาวๆนะครับ <laughs> มันสบายครับ สำหรับเส้นทางที่เป็นออกกำลังกายมันจะมายาวตามริมหาดเลยนะครับจะเป็นที่ปู ตัวหนอนมาแบบนี้ครับเห็นไหมครับก็จะมีเด็กๆมาเล่น สเก็ตบอร์ดสไลเดอร์นะครับ เราเริ่มเข้ามาท้ายๆ มันจะมีเป็นตั้งแต่ถ้าเรานับตรงนี้เป็นโซนสตาร์ทก็ได้ครับ ถ้าเกิดสตาร์ทตรงนี้เนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่โรงแรมชนจันทร์ทางนู้นนะครับ ที่เราเห็นแสงไฟไกลๆนะ โรงแรมชนจันทร์คือตรงสุดท้ายครับประมาณนั้นอ่ะ อ่าไปทางนี้ต่อ ถือว่าโอเคอยู่ท่านผู้ชม อ่าเรามาถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตรงสิ้นสุดของตัว หาดมาทางนี้ครับ ซึ่งจะมีร้านอาหารที่เป็นร้าน ร้านดีนะครับเป็นมีแสดงดนตรีสดตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราเดินไปดูร้านอาหารกันคร่าวๆนะครับ นี่พิซซ่าพิซซ่าครับ พิซซ่าริมหาด ก็ตรงนี้เป็นร้านชื่อดังของที่นี่มีที่เดียวนะครับคุณลุงก็จะส่วนใหญ่ประจำตรงนี้หมีทะเลมารีวิวด้วยนะครับ นี่เลยครับ ขายพิซซ่าขายปลาหมึกแล้วก็มีน้ำดื่มด้วยนะครับตรงนี้แต่หลักๆจะขายพิซซ่านะครับ เดินย้อนกลับมาทางตลาดไนท์นะครับ ตรงนี้ก็จะมี แสงไฟสปอตไลท์เพิ่มแสงสว่างให้นะครับ นักออกกำลังกายก็มาตรงนี้กันได้นะ มีไฟเปิดให้ตลอดนะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้มันจะไม่มืดนะเพราะจะมีแสงไฟ ให้แสงสว่างทั่วเลย เราเดินไปจนถึงตรงนู้นแล้วก็ย้อนกลับมาอีกทีนึงนะครับตรงโซนใกล้ใกล้ถึงตรงบริเวณตรงกลางของหาดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครเคยมาก็จะมาอีกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น จะเหมาะกับเวลากลางวันนะครับมันจะร่มมากๆครับตรงนี้ก็มานั่งปูเสื่อได้เก้าอี้มานั่งก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้น่าจะเป็นใจกลางนะครับซึ่งจะมีแสงไฟค่อนข้างสว่างนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารหมึกเมาคลื่นก็ถือว่าทำเลดีอยู่จุดกึ่งกลางเลยนะครับ คนก็มานั่งชิลแบบนี้ครับก็จะนั่งแบบนี้มันก็ทำให้สบายครับไม่ต้องกลัวทรายนะครับ นี่ได้เลยครับเนี่ยแบบนี้เลย หลายคนก็นั่งได้ยาวๆนะครับยังอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าบรรยากาศดีแบบนี้เลยนะครับ มานั่งบ่อยไหมครับ พักอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าครับ
อยู่แหลมฉบังครับ อยู่แถวเอ่อเอ็นโนม
โอ้ยบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงครับ <laughs> มาสรุปตอนท้ายนี่ก็มืดๆเนาะเดินไปถึงจนถึงมืดแล้ว ก็ยังไงฝากไว้ติดตามในช่องของ suntolaos นะครับ suntolaos เดิมทำเป็น ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับการรีวิวบ้านไอเดียการสร้างบ้านนะครับ ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เปิดช่องใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาได้เดือนมีนาคมนะครับก็ฝากไว้ด้วยเป็นช่อง suntolaos ที่เสนอกิจกรรมการท่องเที่ยวแนะนำสถานที่ที่น่าสนใจส่วนใหญ่ก็จะเน้นการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง อี พี แรกๆเพิ่งทำมาได้สิบกว่า อี พี นะครับจะไปเน้นบรรยากาศของที่เที่ยวที่เกาะล้าน ก็จะมาโฟกัสในส่วนของการท่องเที่ยวในจังหวัดภาคตะวันออก ก็เป็นชลบุรีพัทยาอย่างเงี้ยครับ แล้ววันนี้เป็น อี พี แรกที่เราเพิ่งออกมาจากเกาะล้านครับ เดี๋ยวเกาะล้านคงจะไปเรื่อยๆในโอกาสหน้าอีกนะ มันยังมีหลายๆเหตุการณ์หรือว่าหลายๆกิจกรรมที่เราอยากนำเสนออยู่ ตอนนี้ก็จะมานำเสนอในส่วนของหาดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนไม่รู้จัก ก็จะเป็นหาดกระทิงลายนะครับ ชอบสไตล์แคมป์สไตล์สงบนิดนึงนะ ก็นั่งชิลรับลมเย็น อ่ะโอเคก็น่าจะปิดคลิปในบรรยากาศแบบนี้มันจะเป็นบริเวณตรงกลางของหาดกระทิงลายนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ยังไงตรงนี้ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ฝากไว้กับหาดกระทิงลาย